ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สกร.ระดับอำเภอพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านวันชัยได้มาร่วมสาธิตการทำโบริบบิ้น2ชั้นนะคะ เพื่อแสดงความไว้อาลัยและจะนำไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะคะ โดยขั้นตอนการทำของเราก็ง่ายมาก โดยเราทำแบบออกมาเป็นกระดาษตัดออกมานะคะ เป็นกระดาษแข็งแบบนี้นะคะ แล้วตัดออกมาเป็นลักษณะของสองขาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องว่าง แล้วเราตัดริบบิ้นอยู่ที่ประมาณฟุตครึ่งนะคะ ริบบิ้นยาวฟุตครึ่ง เสร็จแล้วขั้นตอนการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ โดยเรานำริบบิ้นนะคะ มาพันวนโดย พันวนกับขากระดาษที่เราตัดไว้นะคะ ตัด วนเป็นทั้งหมด2รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดไปใต้ล่างนะคะ แล้วเราก็วนกลับมาที่ ช่องว่างของริบบิ้นที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงแบบนี้เราก็จะได้โบนะคะ โบ2ชั้นออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายมาก นะคะ แล้วเราก็ติดไว้ด้านซ้ายของหน้าอกนะคะ ซึ่งแสดงความไว้อาลัย ซึ่งแบบนี้เราจะใช้ได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายทุกโอกาสนะคะ สำหรับสกร.พระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ก็จะนำไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้ไว้แสดงความไว้อาลัย ให้กับพระพันปีหลวงค่ะ